เราเคยได้ยิน ที่เขาพูดกันอย่างนี้ไหมว่า เวลาผิดศีล5ข้อที่5เนี่ย ข้ออื่นๆมันผิดมากันหมดเลย ใช่ไหม อาตมาก็เลยไปเช็คกับฉบับมหาจุฬาคือเริ่มต้นทุกครั้งเริ่มต้นเอาสุรามาขึ้นทุกครั้งแล้วก็บอกว่าพอคุณดื่มสุราปุ๊บคุณฆ่าพอคุณดื่มสุราปุ๊บคุณขโมยคุณดื่มสุราปุ๊บคุณประพฤติผิดในกามคุณดื่มสุราปุ๊บคุณโกหกอย่างนี้ ซึ่งมันจะชัด ก็เลยไปเช็คบาลีว่ามีไหม บาลีเป็นไปตามนั้น คือมีสุราขึ้นทุกครั้งแล้วก็ฆ่าสุราขึ้นลักทรัพย์สุราขึ้นเมาแล้วก็ประพฤติผิดในกามสุราขึ้นแล้วโกหกนะ ก็เลยเป็นคำตอบที่ชัดว่า สุราการดื่มสุราเมลัยนะอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเป็นเหตุให้ ศีลห้าทุกข้อก็พังได้หมดเลย